สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับผมอ้าวพี่น้องครับผมเรามาตามกันต่อนะครับผมกับแนวทางหวยรัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นหวยซองนะครับผมเนาะสามชุดนะครับผมสามสำนักนะครับผมที่อยากจะมาฝากพี่น้องเอาไปไว้พิจารณากันนะครับผมเนาะอ่าสถิติก็ หลายงวดนะครับผมเนาะแต่ก่อนหน้านั้นก็เคยมาลงอยู่ก็ก็น่าติดตามกันอยู่นะครับผมเนาะอ่าแล้วสำหรับคลิปนี้ไม่มีสถิติย้อนหลังให้ดูนะครับผมเนาะเพิ่งเอามาลงให้ใหม่ในตอนนี้นะครับผมเนาะให้พี่น้องลองเอามาพิจารณากันก่อนนะครับผมเนาะอ่าสามสำนักนะครับผมเนาะหวยซองนะครับผมก็มีพญาคันคากนะครับผมเนาะก็แล้วเอาให้รวยนะครับผมแล้วก็เต่าเผือกพี่น้องครับผมสามชุดนี้นะครับผมเนาะอ่าสถิติก่อนหน้านั้นนะครับผมที่ผมเคยมาทำคลิปให้ก็ ก็ก็โอเคอยู่นะครับผมพี่น้องท่านใดที่เคยติดตามผมตั้งแต่ตอนนั้นก็คงจะรู้จักกันนะครับผมกับแนวทางชุดนี้นะครับผม อ่ะเรามาตามกันเลยนะครับผมเรามาดูกันนะครับผมสอง สองสำนักก่อนพี่น้องครับผมเนาะอ่าสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยงวดหนึ่งธันวาคมนะครับผมหวยซองนะครับผมที่น่าสนใจนะครับผมเอามาให้พี่น้องไว้พิจารณากันอ่าตัวแรกนะครับผมชุดแรกก็จะเป็นของเต่าเผือกก่อนพี่น้องครับผมเนาะเต่าเผือกพารวยเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม งวดนี้ให้เด่นเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อให้เด่นเจ็ดมาตัวเดียวนะครับผมเนาะจับคู่กับศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดแปดเจ็ดพี่น้องครับผมเนาะอ่าเด่นเจ็ดตัวเดียวเม็ดเดียวนะครับผมศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดแปดเจ็ดนะครับผมสำหรับเต่าเผือกพารวยนะครับผมพี่น้องท่านใดเคยติดตามแนวทางชุดนี้ก็ ก็ก็ลองลองดูอีกที่นะครับผมเนาะว่างวดนี้จะมาอีกหรือเปล่านะครับผมเนาะและอีกชุดหนึ่งนะครับผมเนาะกับพญาคันคากนะครับผมเนาะพญาคันคากเด้อพี่น้องเด้ออ่าชุดนี้ก็ ก่อนหน้านั้นก็โอเคอยู่นะครับผมงวดนี้ให้เด่นหนึ่งพี่น้องครับผมเนาะหนึ่งเม็ดเดียวเลยพี่น้องครับผมหนึ่งหนึ่งเบิ้ลหนึ่งหนึ่งก็ได้ครับผมหนึ่งเม็ดเดียวครับผมจะคู่หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะครับผมเนาะหลักร้อยนะครับผมเด่นหนึ่งเก้าเจ็ดนะครับผมหนึ่งเจ็ดเก้าหลักร้อยเด้อพี่น้องเด้อหลักร้อยนะครับผมเนาะอ่าหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะครับผมเนาะสำหรับพญาคันคากนะครับผมอ่าและอีกชุดหนึ่งนะครับผมพี่น้องครับผมเนาะเอาให้รวยชุดนี้ก็น่าน่าติดตามกันอยู่พี่น้องครับผมเนาะเอาให้รวยนะครับผมเนาะเอาให้รวยเด้อพี่น้องหนึ่งธันวาคมหกเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับผมงวดนี้เด่นเจ็ดพี่น้องครับผมเจ็ดนะครับผมเจ็ดมาชนเลยกับเต่าเผือกครับผมเนาะเด่นเจ็ดมาชนกับเต่าเผือกนะครับผมศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดนะครับผมเนาะอ่ารู้สึกว่าจะจะชนชนกับชุดนี้อยู่นะครับผมเนาะอ่าหลักเด่นหลักร้อยนะครับผมเนาะอ่าชนกันอยู่พี่น้องครับผมเนาะชนกันอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับผมเนาะ เจ็ดนะครับผมหนึ่งเจ็ดก็มีนะครับผมเนาะเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดแปดเจ็ดนะครับผมเนาะสำหรับเต่าเผือกพารวยก็ชนกันนะครับผมเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง แปด เจ็ดนะครับผมชนกันสามคู่ด้วยพี่น้องเด้อนะครับผมสำหรับแนวทางชุดนี้นะครับผมเนาะอ่าก็ลองติดตามกันดูนะครับผมพี่น้องท่านใด ที่เคยติดตามแนวทางชุดนี้ก็ลองลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับผมเนาะ พญาคันคากเด่นหนึ่งนะครับผมเนาะอ่าเอาให้รวยเด่นเจ็ดนะครับผมเต่าเผือก เด่นเจ็ดนะครับผมพี่น้องครับผมอ่าตามนี้นะครับผมพี่น้องครับผมแคปหน้าจอเอาไว้เป็นข้อมูลกันได้นะครับผมเนาะอ่าแคปหน้าจอชุดนี้ก่อนพี่น้องครับผมแคปหน้าจอชุดนี้ก่อนนะครับผมเนาะพี่น้องครับผม อ่าเต่าเผือกพารวยพญาคันคากนะครับผมเนาะเพื่อพี่น้องท่านใดอยากจะไปเป็นข้อมูลกันนะครับผมเนาะและอีกชุดหนึ่งนะครับผมเนาะอ่าเอาให้รวยพี่น้องแคปหน้าจอกันไว้เลยนะครับผมอ่าสำหรับในคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับผมทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมเนาะอ่าเอาให้พี่น้องไว้พิจารณากันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมชอบก็จัดขัดใจก็ผ่านชอบแบบไหนก็ลองเอาไปเป็นข้อมูลกันได้นะครับผมเนาะอ่ามีแนวทางที่น่าสนใจแนวทางดีๆอยากมาให้พี่น้องไว้ไปพิจารณากันนะครับ อ่าถ้าเผื่อพี่น้องหลายๆท่านอาจจะเบื่อในการหวยสูตรคำนวณนะครับผมเนาะลองมาติดตามแนวทางแบบนี้ดูนะครับผมเนาะเผื่อจะเฮงเผื่อจะปังกันนะครับผมเนาะพี่น้องครับผมอ่าอย่าลืมนะครับผมดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมไปเจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้เฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับผมเนาะกับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนี้ขอให้พี่น้องท่านรวยๆกันทุกคนนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม